สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเป็นต่อออโต้อุบลราชธานีนะครับ วันนี้พามาชมออฟโรดน่าใช้อีกหนึ่งคันจริงๆคันนี้ถ้าติดตามในเพจจะรู้ว่าเข้ามานานแล้วนะครับวันนี้เก็บงานนะครับเก็บงานเก็บรายละเอียดเหมือนที่บอกครับรถออฟโรดนะครับ ยิ่งเก่านะฮะยิ่งนานเนี่ยมันต้องเก็บรายละเอียดมันเยอะนะครับเล็กๆน้อยๆช่องนั้นช่องนี้ช่องไฟไม่ติด วิทยุไม่ทำงานระบบไฟกระจกนู่นนั่นนี่ก็เลยไล่เก็บไล่เนี่ยสั่งอะไรพวกนี้มาใส่ตกแต่งเพิ่มเติมอยากให้รถมันสมบูรณ์นะครับหลายคันเอาไปก็อยากให้มันเขาเรียกว่าเอาไปใช้งานได้เลยเนาะนะครับคันนี้นะครับเป็น Mitsubishi G-WAGON 2008 Turbo นะครับ ออโต้โฟนะครับ ออโต้โฟวิวแล้วก็จัดส่งมาเรียบร้อยราคาบอกราคาตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ 175,000 บาทนะครับ 175,000 บาทมาดูกันว่าสภาพกับราคาเหมาะสมกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวหลายท่านก็จะบอกว่าเอ๊ะราคาทำไมมันแพงจังนะครับบางคันเห็นว่าแสนกว่าบาท 90,000 80,000 ก็มีมันจะคนละตัวกันนะต้องเล่าให้ฟังนะครับบางคันมันก็จะเกียร์ธรรมดาบางคันก็จะไม่มีจมูกไม่มีเทอร์โบนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ 4M40 รุ่นก่อนเนาะนะครับราคาก็จะต่างกันของแต่งอะไรพวกนี้แหละนะครับอ่ะมาดูกันว่า 175,000 บาทมีอะไรที่ให้ไปบ้างทำอะไรไปบ้างแล้วก็สวยน่าใช้หรือเปล่านะครับคันนี้เหมือนที่บอกว่าเข้ามาสักพักแล้วก็เลยเก็บงานนะครับอย่างแรกที่เก็บเลยคือทำสีใหม่นะครับทำสีใหม่ให้ทั้งคันนะครับเก็บงานให้นะเพราะว่าจริงๆคันนี้เดิมนะครับน็อตฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้ายไม่แกะเลยแต่รถมันหลายปีนะครับแดดเลียสีตายตามอายุนะครับก็เลยเก็บใหม่ให้ทั้งคันดีกว่าโดยเฉพาะสีขาวนะครับรถมันถ้าเก็บใหม่เนี่ยมันจะดูสว่างๆมันจะดูฉ่ำนะครับถ้าเป็นเดิมๆแล้วเนี่ยมันจะแลกเกอร์มันตายมันจะเป็นขุ่นๆน่ะ <laughs> มันไม่สวยนะครับผมเบิกใหม่ให้ด้วยนะสำหรับ snorkel นะครับเนี่ย เบิกใหม่ให้เรียบร้อยนะครับหลายท่านก็บอกว่าถ้าส่งมาแล้วก็อยากจะเอาให้มันครบเลยนะครับเบิก snorkel ให้มีกันชนหน้ายางใหม่อะไรต่างๆอ่ะเดี๋ยวเราให้ฟังหน่อยนะครับคันนี้มีของก็คือนี่ฮะกันชนหน้านะครับเป็นทรงสามเขาแบบนี้นะครับก็สวยงามนะครับออฟโรดหลายคันนะครับหลายท่านที่ มีก็อยากจะติดทรงนี้แหละนะครับเพราะว่าทรงมันสวยนะครับทรงมันเข้ากับตัวรถนะครับ ผมไปเบิกไฟหน้านะครับสปอตไลท์เนี่ยคู่หน้าเพิ่มมาให้ LED ตรงนี้ที่ช้านะเพราะไม่ใช่อะไรมันมาทีละข้างลืมไปนะครับสั่งตอนแรกสั่งไปข้างหนึ่งนะครับลืมไปว่าต้องสั่งเป็นคู่ <laughs> ก็เลยสั่งให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมโชว์หน่อยนะครับเปิดไฟหน้าก็จะเนี่ยถ้าเปิดไฟหรี่ก็จะประมาณนี้นะครับนี่แล้วก็เปิดไฟหน้านี่ประมาณนี้นะครับ ช่วยได้นะเพราะว่าไฟหน้าของมิตซูเองเขาไม่ได้สว่างมากในยุคนั้นอ่ะไฟหน้าเขาไม่ได้เขาเรียกว่าถ้าไม่อัปเกรดเพิ่มไม่ใส่เป็นหลอด LED เพิ่มมาลาดอะไรต่างๆมันก็จะไม่สว่างนะครับก็มีตัวนี้ช่วยได้นะครับนี่ผมติดให้เพิ่มแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือเสากะระยะตัวนี้นะครับเบิกใหม่ให้เหมือนกันนะครับแต่ยังมีสาย วิทยุอยู่นะครับต่อวิทยุได้ผมเก็บสายไว้ให้ข้างในนะครับเผื่อที่เอาไปติดตั้งต่อเพิ่มเติมได้นะครับเสากระยะก็เผื่อไว้ให้สูงหน่อยเพราะว่าเผื่อมีติดเต็นท์ติด rack อะไรต่างๆก็จะได้การระยะได้นะครับก็จะได้ใช้งานได้จริงนะมาดู ด้านข้างหน่อยนะครับ เหมือนที่บอกว่าทำสีให้ใหม่หมดนะครับพวกนี้ก็ติดคิ้วให้ใหม่หมดเหมือนที่บอกก็อยากให้สมบูรณ์ที่สุดนะเนาะนะครับและอีกอย่างนะครับนี่สำคัญก็คือยางครับเบิกใหม่เลยนะครับยางใหม่สีเส้นนะครับเป็นของซูแม็กเนาะนะครับเป็น all terrain นะครับลายนี้ก็เงียบนะวิ่งบนถนนทางดำทางฝุ่นอะไรต่างๆถือว่าไปได้ทุกที่นะครับไปลองมาแล้วก็เลยเห็นไหมมีฝุ่นติดหน่อย <laughs> จริงๆจะใหม่เลยนะอันนี้นะครับ แม็กนะครับทำใหม่ด้วยนะครับแม็กจริงๆแม็กเดิมเขาจะเป็นออฟเซ็ต0เนาะตัวนี้ก็จะลบนะครับเป็นออฟเซ็ตลบลึกเข้าไปหน่อยนะครับให้ดูล้อมันเต็มๆล้นๆออกมาหน่อยมันจะได้ดูทรงสวยๆนะครับฟรีล็อกติดให้เรียบร้อยนะครับแม็กทำสีใหม่ให้นะครับถือว่าสมบูรณ์นะฮะโช้คหน้าก็เปลี่ยนใหม่นะครับจริงๆโช้คคู่หน้าเปลี่ยนใหม่โช้คหลังก็ เปลี่ยนใหม่ นะครับ โช้คหน้าเป็นของมิยาโมโตะนะครับซึ่งแบรนด์นี้นะครับหลายท่านก็จะทราบดีถ้าเล่นออฟโรดจะรู้ว่ามันแข็งนะครับคือมันจะแข็งกว่าแบรนด์อื่นอยู่นะครับเพราะว่าคือด้วยความที่มันมีกันชนหน้านะครับรับน้ำหนักเยอะๆอย่างเงี้ยนะเฉพาะเครื่องเฉพาะกันชนหน้านี่ก็หลายกิโลอยู่นะ100 กว่าโลอยู่นะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ต้องมีโช้คที่มันแข็งๆ firm ๆหน่อยนะครับมันจะได้ไม่ดิ้นเยอะนะครับรถจะได้ไม่ยวบนะประมาณนี้นะฮะ นี่ยางปี 2025 นะเบิกใหม่แน่นอนนะครับ นี่เพราะฉะนั้นอยากให้สมบูรณ์เหมือนที่บอกไปนะครับ ดูสีตัวรถก็ทำใหม่เหมือนที่บอกสี two-tone อะไรต่างๆตัดใหม่สติกเกอร์เบิกใหม่นี่ ABS Airbag ก็มีให้ครบนะครับฟิล์มติดใหม่ให้ทั้งคันนะครับนี่สวยงามมา ดูหน่อยบันไดก็สวยนะบันไดก็ใช้ได้นะครับ ถือว่าเป็นคันหนึ่งที่สภาพสมบูรณ์เพราะว่ามาเดิมๆจริงๆนะครับก็ด้วยความที่เดิมมากเลยเลยไม่ทำสีสักชิ้นเลย <laughs> ก็เลยมาทำใหม่หมดเลยนะครับนะ นี่ด้านหลังก็ทำใหม่หมดนะครับสวยงามนะครับ ตรงยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่ตรงนี้จริงๆมันจะมีฝาครอบใช่ไหมทีนี้เราอัปเกรดใช้ยางนะครับยางเป็นของ BF Goodrich เนี่ยยางใหญ่ขึ้นนะครับก็เลยใส่ที่ครอบแล้วมันใส่ไม่ได้แล้วมันรัดไม่ค่อยแน่นก็เลยเอาออกดีกว่าโชว์เลยนี่โชว์เลยยาง BF แล้วก็ใส่ยาง BF ให้มันดูหล่อดูมีราคาหน่อย <laughs> แล้วก็ยางอะไหล่ในล้อนี่เป็นล้อเดิมนะครับปัดใหม่นะครับปัดใหม่ให้ดูสวยงามนะครับตัวล็อกก็ยังมีอยู่ให้ครบนะฮะนี่สวยงามนะใช้ได้ไป ดูด้านหลังหน่อยนะครับ ปึ๊บนะด้านหลังนี่โช้คมันเสียนะอันนี้บอกก่อนแต่ผมสั่งมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้เลยเพราะว่าของมาถึงแล้วของมาถึงวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนโช้คค้ำฝาท้ายให้คือส่วนใหญ่มันจะเสียเกือบทุกคันที่ผมได้มาเสียเกือบหมดทั้งสปอร์ตไรเดอร์ด้วยนะครับด้วยความที่ฝาท้ายแบบเนี้ย มันหนักนะครับฝาท้ายมันหนักแล้ว แรงเขาเรียกว่าแรงกดแรงอะไรต่างๆมันจะเยอะกว่านะครับเพราะฉะนั้นนานไปสักพักมันก็จะเสียแต่ผมเบิกมาให้ใหม่แล้วนะครับคันนี้ไม่มีเบาะแถวที่3นะบอกกันก่อนนะครับคันนี้ไม่มีเบาะแถวที่3เพราะเจ้าของเดิมเขาถอดออกนะครับแล้วหาไม่เจอแล้วคือใช้งานเป็นรถแคมปิ้งเนี่ยรถขนของแกนั่นแหละนะครับก็ ไม่ได้ใช้เบาะแถวที่3และถ้าเกิดมีคนนั่งเนี่ยแกจะให้นั่งกับพื้นเลยนะครับเพราะมันนั่งสบายกว่ามันไม่ต้องชันเข่านะครับแกเลยครับเอาแบบนี้เลยนั่งสบายๆเห็นไหมพรมก็ยังสวยๆอยู่เลยนะครับนี่แกก็เลยแบบว่า ปล่อยโล่งเลยนะครับแล้วก็นี่เห็นไหมพวกน็อตที่ขันอะไรต่างๆมันยังไม่มีสนิมเลยนะบางคันคือมันจะมีคราบน้ำคราบสนิมอะไรต่างๆในร่องน็อตเนาะแต่คันนี้ถือว่าสวยนะครับแต่มีแอร์หลังให้เหมือนเดิมนะมีแอร์แถวที่3ให้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้น นั่งใช้งานได้นะเพียงแต่ว่าอาจจะนั่งกับพื้นแต่ส่วนใหญ่แกใช้ขนของนะครับอันนี้ต้องบอกกันก่อนนะครับ นี่เหมือนที่บอกนี่เห็นไหมเดิมหมดนะสติกเกอร์ต่างๆยังเดิมเลยนะครับพวกกันรอยพวกนี้ก็ยังดีอยู่นะบางคันมันงอกมันมีรอยเยอะแยะนะครับเพราะว่าเวลาขนของมันจะโดนนะแล้วก็หัวน็อตนะครับนี่ ฝาท้ายไม่แกะอีกเช่นเคยเห็นไหม เนี่ยหลายท่านถามว่า มัน มีอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าทำไมถึงต้องทำสีทั้งคันนะครับผมไม่ได้ถ่ายรายละเอียดไว้เยอะตอนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ เพราะว่าตอนที่เข้ามาก็ส่งเก็บงานเลยเก็บสีเลย <laughs> นะครับดูช่วงล่างหน่อยนะครับ ช่วงล่างด้านหลังเหมือนที่บอกไปว่าโช้คเปลี่ยนให้ใหม่อันนี้จริงๆเป็นโช้คถอดออกจากรถอีกคันหนึ่งนะอันนี้เป็นโช้คของอามาด้านะครับ ใช้ได้แข็งแรงแล้วก็ถือว่าโอเคสำหรับมิซูนะเพราะว่าหลังเขาไม่ดีดเลยใช้ได้นะก็ช่วงล่างที่เป็นแหนบเนี่ยบางทีถ้าโช้คมันรับน้ำหนักไม่ดีไม่ได้เนี่ยนะครับไม่หนืดพอมันก็จะดีดจะเด้งนะแล้วก็เห็นไหมช่วงล่างเก็บให้หมดแล้วนะ สวยๆนะครับนี่ ผมชอบนะเพลาท้ายเขาใหญ่ดีสำหรับมิซูนะฮะเก็บให้เรียบร้อยนะ พวกนี้ผมพ่นใหม่หมดเลยนะฮะไล่เก็บใหม่พ่นดำให้เรียบร้อยนะครับแต่สติกเกอร์ยังอยู่ นะครับสวยงามตัวล็อกก็ยังอยู่นะ เวลาที่เสียบเวลาเราเปิดนะครับจะได้ไม่ดันเข้าไปเนาะนะครับประมาณนี้นะครับด้านหลัง นี่สวยงาม <laughs> ทรงได้แหละคันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ อ่ะมาดูหน่อยโอ้สวยเนาะ พอใส่ล้อแบบนี้มันเต็มๆดีนะครับมาดูด้านหลังนะครับอาจจะมืดๆนิดนึงนะต้องขออภัยนะเพราะว่าภายในเขาจะเป็นโทนดำ นะครับหนังพวกนี้สมบูรณ์นะครับช่อง มือเปิดต่างๆเปลี่ยนให้แล้วนะครับมันเลยใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็พวกช่องลำโพงอะไรต่างๆสวยงามนะฮะที่เคลียร์บุหรี่นี่สมัยก่อนเขาจะมีที่เคลียร์บุหรี่นะนี่สวยงามนะครับแล้วก็เบาะสวยนะคันนี้เป็นเบาะหนังนะครับทั้งคันตัว GLS นะฮะทีเนี้ยมิตซูเหมือนที่บอกในหลายๆรุ่นเนาะ เบาะเนี่ยมันจะยาวนะครับเบาะนั่งเนี่ยเขาจะรับน่องนะฮะแล้วสัมผัสดีมากนั่งนุ่มดีมากเลยนะครับแล้วก็พวกเห็นไหมปงกระเป๋าจิงโจ้หรือว่าเบาะต่างๆไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับหัวเบาะก็จะเป็นเบาะเจาะรูแบบนี้สำหรับปี 2003 ขึ้นมานะครับก็จะเป็นเบาะ หัวเบาะแบบนี้นะครับ พรมนะฮะเห็นไหมยังเป็น G-Wagon อยู่เลยนะ นี่ ตัวพรม ยังโครงสวยงามนะครับบางคันไม่มีแล้วนะ นี่ ประมาณนี้นะครับผ้าหลังคาสวยนะ เป็นคันหนึ่งที่ ออฟโรดผ้าหลังคาใช้ได้นะครับ ไม่มีคราบ กาแฟนะที่ฝังแน่นนะครับแต่ก็จะมีรอยการใช้งานทั่วไป นะครับสวยงามนี่ประมาณนี้นะเบาะ นั่งแบบเขาเรียกว่าเป็น theater seat นะครับนั่งตัวนี้เขาจะสูงกว่านั่งสบายนะประมาณนี้นะมาดู เบาะคนขับหน่อยฟังคนขับกันหน่อยนะครับแผงประตูนะครับดึงกุญแจก่อน นี่แผงประตูนะครับสติ๊กเกอร์การใช้งานเกียร์ 4 wheel นะครับของมิซูจะอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเป็นโตโยต้ามันจะอยู่ข้างบนนะครับถ้าเป็นซูซูกิจะอยู่ข้างล่าง <laughs> มันหลายที่นะแต่เล่าให้ฟังว่าตัวนี้อยู่ตรงนี้ยังอยู่นะครับแผงประตูเดิมนะครับแต่มันก็จะมีรอยเนี่ยที่มันอาจจะไม่ชิดบ้างเนาะนะครับเป็นการใช้งานเขาเรียกว่าหนังมันจะ ยืดได้เนาะตามอายุนะครับแต่มันก็ไม่แตกไม่ขาดนะประมาณนี้นะครับพวกนี้ปุ่มกดสมบูรณ์นะครับแป้นกดตรงนี้ไม่แตกนะครับบางคันมันแตกมันร้าวนะครับออโต้1บานก็ใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ปรับกระจกต่างๆก็ใช้งานได้นะครับช่องเก็บเอกสารด้านล่างเนี่ยนะครับไม่งอเลยนะทำไมถึงบอกว่าไม่งอส่วนใหญ่บางคันเนี่ยเขาเสียบอะไรลงไปแล้วมันตึงมันนู่นนั่นนี่แล้วมันงอนะครับมันไม่สวยนะครับอันนี้ยังสวยงามช่องลำโพงก็ไม่ขึ้นสนิมนะใช้ได้เลย นี่มาดูฝั่งนี้หน่อยนะครับตัวพลาสติกด้านข้างสวยงามนะนี่มิซูเขาจะเป็นตัวปรับอยู่ด้านนี้นะเขาไม่ได้อยู่ข้างหน้านะครับก็ยังสวยงามอยู่พรมสวยนะนี่เห็นไหม ละเอียดนี่พรม G-Wagon ด้านหน้าก็ยังมีอยู่นี่พรมสวยงาม นะแผ่นพวกนี้ก็สวยอยู่เบาะมีเก็บมานะครับเก็บ1ชิ้นนะครับผมเก็บให้นี่แหละนะครับเพราะว่ามันจะมีรอยแตกกับตรงนี้กับตรงนี้นี่เห็นไหมจะมีรอยปีตรงนี้ก็หุ้มปิดให้ใหม่แล้วนะครับแต่โดยรวมเนี่ยเห็นไหมพวกหนังเขายังคงสวยงามอยู่ยังคงสมบูรณ์อยู่นะครับหัวบงหัวเบาะใช้ได้พวงมาลัยหุ้มให้ใหม่นะครับหุ้มเป็นหนังให้ใหม่เพราะว่าเดิมๆเขาจะเป็นยูนิเทนเนาะเป็น มันจะคอนแล้วก็มันมีรอยแตกรอยอะไรต่างๆผมก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่ดีกว่าหุ้มให้ใหม่ดีกว่านะครับจะได้สวยงามนะครับมี airbag 1ใบ นะครับพวกคอนโซลเหมือนที่บอกว่าเหมือนที่เก็บอะไรบ้างกันนี่ครับผมซื้อพวกเล็กๆเนี่ยรูปิดแล้วก็สวิตช์อะไรต่างๆมาใส่แต่นี่เป็นสวิตช์ไฟสปอตไลท์ด้านหน้านะครับก็ ทำให้มันสมบูรณ์นะครับ นี่คอนโซลสวยนะใช้ได้เลย land meter ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่วัดโวลต์วัดอุณหภูมิภายนอกอะไรต่างๆยังคงใช้ได้นะสำหรับคันนี้นะครับ ขออนุญาตหน่อยสตาร์ทนิดนึงนะ ดูเลขไมล์นะครับ โอ้สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะคือไม่ต้องเผาหัว เพ <laughs> ราะว่ามันไม่ใช่ปั๊มไฟฟ้าเหมือน 2005 นะเครื่อง 4D56 มันต้องเผาหัวหน่อยอ่ะ เลขไมล์ 260,000 นะครับ 260,000 ก็ใช้งานในปี 2005 ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะนะสำหรับรถหลายปีน้อยด้วยซ้ำเนาะนะครับนี่พวกเก๊ะเก็บของนะครับคอนโซลกลางต่างๆสวยงามนะครับคันเกียร์นะครับเกียร์ออโต้4 speed นะฮะใช้งานง่ายๆหัวเกียร์สวยงาม4 wheel ใช้งานได้ปกตินะครับทดสอบแล้วนะแอร์ออโต้นะครับนี่ที่บอกว่าเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับที่เป็นแอร์ของ Evolution เขายกมาใส่ในมิตซูรุ่นนี้เลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้ปี 2003 2004 ก็ยังเป็นแอร์ธรรมดาที่เป็นมือบิดเนาะนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแอร์ออโต้ที่ใช้งานได้ สะดวกกว่าแล้วก็สวยงามนะครับหายากนะมีน้อยแล้วตอนนี้สำหรับแอร์ออโต้รุ่นนี้นะครับเครื่องเล่นเบิกใหม่นะครับเครื่องเล่นเป็น แบบ ไม่มี CD นะครับจะเป็นเล่น MP3 ได้เชื่อมบลูทูธนะครับทุกวันนี้ก็เชื่อมโทรศัพท์เชื่อมอะไรฟังกันแล้วนะครับก็ใช้งานได้นะครับประมาณนี้นะนี่สวยงามเนาะ <laughs> ตามการใช้งานถือว่าดีเลยแหละสำหรับคันนี้นะครับช่องแว่นตา3ช่องเหมือนที่บอกนะครับอันนี้จริงๆเป็นช่องเสียบบัตรนะครับตัวนี้จะเป็นแว่นนะครับแล้วก็ตัวนี้อาจจะเป็นแว่นอีกอันหนึ่งอาจจะแว่นสายตานะครับแว่นกันแดดแล้วก็เสียบบัตรจริงๆใส่แว่นได้ด้วยนะผมลองเสียบดูแล้วใส่ได้อยู่นะครับนี่มิซูให้มาเยอะดีนะครับแล้วก็ไฟส่องแผนที่ต่างๆติดใช้งานได้ปกตินะ โดยรวมใช้ได้ไปดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับไปดูเครื่องยนต์กันนะครับจะได้ดูว่า เครื่องยนต์เนี่ยมันเดิมจริงหรือเปล่านะครับ เครื่องเงียบมากเลยนะเดินนิ่งกว่า หลายๆคันที่ได้มาเลยนะนี่นะครับ นี่ ให้ดู ความเดิมความสวยก่อนเนาะนะครับห้องเครื่องนะครับพวกรอยเยิ้มอะไรต่างๆไม่มีเลยเพราะว่าคันนี้เก็บงานหลายอย่างอยู่เปลี่ยนสายพานใหม่หมดเลยนะครับคันนี้เป็นโซ่นะเป็นโซ่ราวลิ้นนะครับไม่ใช่สายพาน timing เหมือนเครื่องยนต์ 4D56 นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าทนนะครับแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับเพราะว่าการบำรุงรักษาก็จะง่ายกว่านะครับนี่แบตเตอรี่ต่างๆเบิกใหม่นะแล้วก็ที่สำคัญหัวน็อตไม่แกะนี่อย่างที่บอกไปนะครับนี่ดูหัวน็อตไม่แกะนะครับเดี๋ยวจะว่าทำสีเพราะอะไร <laughs> นี่แก้มข้างต่างๆสวยงามนะ คือพอรถอายุเยอะๆเนี่ยนะครับถ้ารถที่สมบูรณ์นะก็อยากจะโชว์ก็อยากจะนำเสนอหน่อยนะครับโครงสร้างต่างๆเนี่ยสำคัญนะครับระบุว่า ผู้ใช้งานหรือเจ้าของเดิมเนี่ยเขาดูแลดีนะครับแล้วเรามาเก็บงานต่อมันก็ง่ายนะครับนี่ประมาณนี้สน็อกเกิลต่อใช้งานจริงเบิกใหม่ให้เรียบร้อย นะโอเคประมาณนี้ย้ำราคากันอีกรอบนะครับ 175,000 บาทนะครับ ท่านผู้ชมลองเปรียบเทียบดูว่าสภาพกับราคากับของที่ให้ยางใหม่อะไรต่างๆเหมาะสมกันหรือเปล่านะใครที่สนใจนะครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อย 098-441-4994 098-441-4994 โทรมาสอบถามเงื่อนไขต่างๆในการออกรถได้เลยวันนี้ผมเป็นต่อลาไปก่อนนะครับมีรถอะไรสวยๆเดี๋ยวพามาชมอีกทีวันนี้สวัสดีครับ